ได้เวลาแก้แค้นหรือจะเป็นทางด้านของเค
แล้วเพื่อนร่วมทีมจะมาคอเข้ามาชาร์จเรื่อยๆโอเมก้าดิสเจ็
โอ จี ที่จะย้ำแค้นได้ครับแล้วแพทแมนบักบริการเติมเพชรในเกม
แจ้งตำแหน่งให้กับเพื่อนๆรู้แล้วว่า
Free Fire ถูกประหยัดปลอดภัยมีบริการเติมเกมอื่นและบัตรเติมเกมต่างๆใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ อ่ะครับผมนะเกมนี้ครับผมนะลุ้นสี่แชมป์ของ e v o t eSport แต่บอกเลยไม่ได้หรอก
สอง กำนัน
เพราะว่ามี CGGG อยู่นั่นเองครับ
โอ้
มาดูฮะเกมที่สี่ท่านทางอาบีเป็นยังไงบ้างครับคุณต้าหูบูโซนอยู่ตรงบริเวณคอมมานด์โพสเลย
หาตีนหาตีน หาตีน อ่าหกสิบล้าน
อะไรนะ
บูโซน
อ่าพี่ซันไม่ได้เล่นสลาก
อยู่ตรง
คอมมานด์
รัฐบาลครับพี่ซัน
ไอเส
เล่นสลากออมสินครับนะครับผม
คอมมานด์โพส ซึ่งเป็นจุดที่วงตอนนี้บีบมาตรงนี้บ่อยด้วยไง
รางวัลใหญ่มันมันมันแค่ไม่กี่ล้านครับ
ครับผมวงในแผนที่นี้เนี่ยไม่เบคอนก็คอมมานด์โพสบ่อยมากครับ
มันไม่มันไม่มีถึงสิบล้านรางวัลใหญ่ได้ประมาณห้าล้านสามล้านประมาณนี้ แต่ผมแล้วออกรางวัลเดียวนะฮะไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนสลากไอ้
เอาละครับรอดูกันตรงนี้ครับเมื่อวานมีฉีกหน่อยเมื่อวานมีไปทางซานต้าตรงนี้นั่นเองครับผมก็คือช่วงคริสต์มาสตรงนี้และเอฟ
ลอตเตอรี่นะที่มันจะถูกได้หลายคน อันนี้ถูกได้แค่คนเดียวครับผม นะฮะ
ดับเบิลยู ครับแกใส่นัวแล้วกับตัวของเอ็ม
แต่ข้อดีคือถ้าเกิดว่าซื้อแล้วไม่ถูก
เอส ตรงนี้ครับ ใส่นัวแล้วครับตรงแมมมอสตรงนี้ครับแล้วคนทีมงานตัดไปทีครับผมตรงนี้
ไม่เสียตังค์ นะครับผม ไม่เสียตังค์ฮะ
ไปเลยฮะบริเวณนั้น
โอ้โห
แล้วตรงนี้ดับเบิลยู
แมมมอส เอฟ ดับเบิลยูว่าทีมจอมปะทะอยู่แล้วคนนี้ไม่เจออีวอเจอเอ็มเอสแต่ว่าเป็นทางด้านอีธานเก็บไม้ทีเอสตรงนี้เพิ่มเติมไปครับแล้วเอสก็ล่วงลงไปด้วยครับ
Sport ครับผมนะเจอหน้าของ เอ็มเอสแล้วโดนน็อกถึงสองคนจากเอ็มเอสครับ เอาแล้วครับผมนะเกมตัดสินเกมสุดท้ายครับ EVOS จะได้สี่แชมป์หรือเปล่าครับประวัติศาสตร์ชาติต้องจารึก
อืม
ผมว่าเขาต้องไปออกแบบรายการแบบอ่านหลังข่าวอะไรแบบนี้ทำไม
ครับ เราไม่นับทางด้านของ เค โอ จีนะเพราะว่า เค โอ จีแข่งเจ็ดเกมนะฮะวันนั้นนะ
ดูที่ คุณดูตอนนี้เนี่ยอะ
วันนี้สี่เกมถ้าสี่แชมป์คือ
คุณดูแบงค์แบงค์นี่
แล้วอีธานเก็บเอฟ
ประวัติศาสตร์ชาติหน้าใหม่แน่นอน
ดับเบิลยู ไม้ทีเอสหายไปอีกแล้ว
นะครับผมต้องดูฮะ
คุณดูเอาเนี่ยแบงค์แบงค์เนี่ย
ครับ
อืม
เลือดก็ไม่มีเพื่อนก็ไม่มี
ครับ
เหลือตัวคนเดียวชีวิตน่าสงสารมากครับ
ต้องดูต้องดูครับผมใครอยากกด sub ทันกด
อ่ะถ้าผมเป็นแบงค์แบงค์ตรงนี้นี่ผมยังดีเลย
sub ได้นะฮะวันนี้เดี๋ยวจบการแข่งปุ๊บเดี๋ยวเราจะแจกเสื้อกันนะเป็นเสื้อกันไม่ใช่เสื้อพี่เนมนะฮะเดี๋ยวจะแจกเป็นเสื้อ
โอ้ โห
อย่างที่เกิดขึ้น
พี่ซันนะ
เอฟดับเบิลยูถ้าไม่เจออีโวตก็ยังโดนตัดแล้วมีโอกาสจะจบในตำแหน่งที่สิบสองด้วย
แล้วก็จะแจกแมสด้วยนะครับผมนะ ต้องดูว่าใครจะได้สำหรับ support ใครอยากกดกดได้ยังทันอยู่นะวันละสามบาทเท่านั้น
แล้วคะแนนตอนนี้ไม่ใช่ว่าดีด้วยสำหรับตัวของเอฟ ดับเบิลยู
อืม
นะครับผมวันละสามบาทเท่านั้นครับคุณแม่ซันโทรมาแป๊บนึงนะฮะคุณผู้ชม
ทั้งคะแนนรวมคะแนนรายวันเลยครับ สิ่งหนึ่งที่ เอฟ ดับเบิลยู ยังทำให้ เอฟ ดับเบิลยู ยิงได้ยิ้มได้นะคุณ
ว่าไง ทำงานอยู่
คือเสื้อของเขา
ทำไมฮะ
เป็นรูปนักคอม
ใช่เดี๋ยวโทรกลับบ๊ายบาย
ยืนยิ้มอยู่ยิ้มอยู่
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ทำให้ เอฟ ดับเบิลยู ยิ้มได้ก็คืออาเจ้ามองเสื้อตัวเองตรงนี้ครับแล้วอีโวตไปแล้วแปดสิบคะแนน
คุณแม่ไปทันโทรมา อ่าแล้วตรงนี้ครับผมนะสำหรับตารางคะแนนครับผม
แปดสิบเอ็ดคะแนนคอยี่สิบคะแนนเท่านั้นหนึ่งแชมป์ตรงนี้
อ่าครับซี จี ดีตอนนี้อันดับที่ห้าโอเค
หรือไม่ก็ยิงไปเลยยี่สิบ
ยังมีโอกาสที่จะแซงขึ้นมาอันดับที่สอง
แปดสิบเอ็ดคะแนน
นี่คือสิ่งที่บอกเลยว่าเขามีโอกาสจะทำสถิตินอกจากจะเป็นสี่แชมป์แล้ว
ครับถ้าถ้าเกิดว่าจะเอาอันดับหนึ่งไม่ได้หรอก โอ้โหแล้วอีโวตมีโอกาสจะทำคะแนนร้อยนะเนี่ย
ก็ยังลุ้นในเรื่องของร้อยคะแนนอีกครับ
บ้าคลั่งไปแล้วครับแล้วยังไงเค
ถ้าร้อยคะแนนเนี่ยเท่ากับบางทีมแข่งประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์อะ
โอจีไม่มีทางตามทันแน่นอน คุณ
เอาตรงนะ
คว้าหนึ่งแชมป์สิบสองแต้ม
อีโวตแกแบบสามเกมแกแปดสิบอะ
ทำหลังตัวของอีโบสเนี่ยตีกลมๆเลยห้าสิบแต้ม
แนะนำให้ไปเล่นคนเดียวนะครับผมอีโวตครับ
เกมหนึ่งห้าสิบแต้ม ไม่มีใครทำได้
แต่ผมถือว่าเค
เชียร์ CGG เพราะพี่ตันเลยเฮ้ย
โอ จี ก็ยังสามารถทำได้ดี
ใช่ครับมาตรฐานเค
ต้องจัดแล้วต้องเชียร์กันต่อไป
โอ จี ก็ยังคงเป็นมาตรฐานของ เคโอ จี อยู่ครับ
นะฮะ
ไล่ตามมาอย่าลืมว่าตอนแรกในเกมแรกเขาจบอันดับสิบเลยนะที่เขาขยับมาเป็นอันดับสองได้
ครับผมโอ้โหอีโวตโหดมากเลยอะคะแนนเยอะมากครับ
คือเขาอยู่อันดับเก้ามาสองเกมติดนะต้องอย่าลืม
ใช่
ไปอีกแล้วครับตรงนี้ก็จับมาบ่อยหน่อยครับด้วยความที่เป็นบูโซนด้วยแล้วแชมป์สามแชมป์ติดตรงนี้ครับ
ถูกกินไม่ถูกกิน พี่ซันถูกแน่ๆแต่จะถูกกี่บาทเท่านั้นเองครับเพราะว่าพี่ซันซื้อตั้งแต่
ยังไงก็ต้องพูพูดถึงทีมนี้ครับแล้วจะต้องจับภาพมาที่ทีมนี้บ่อยมากครับสำหรับเกมสุดท้ายตรงนี้ครับ EVOS Esports ครับ
ศูนย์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 ถึงเก้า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  ถูกแน่นอน นะครับผมนะ ถูกแน่นอนครับ แต่จะถูกกี่รางวัลเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมครับ
พวกเขาคือทีมที่ลุ้นจะสร้างประวัติศาสตร์ด้วยครับฟาร์มอยู่บริเวณ Refinery ครับ
สำหรับสลากพี่จันซื้อแปดแสนอ่ะแปดแสนบาทอ่ะ
กลายว่าแผนที่นี้เนี่ยปกติจะเปิดตั้งแต่เริ่มต้นก็มีแค่ไมค์กับเอฟ
นะครับผม ไม่ถูกก็ให้กระทืบอ่ะ
ดับเบิลยู เท่านั้นครับ
นะครับผมแต่ถ้าไม่แต่แบบถ้าไม่ถูกรางวัลใหญ่พี่จันก็จะไม่เสียแปดแสนไง
ใช่ครับคือถ้า EVOS ทำได้มันจะเป็น ปรากฏการณ์ที่เหนือธรรมชาติอันยิ่งใหญ่เป็นปรากฏการณ์
ทุกคนนึกออกไหมแล้วก็มันดอกเบี้ยมันจะแบบมันจะได้มากกว่าเงินที่เราฝาก
ครับผม
นี่ยิ่งกว่าจะหาคำบรรยายเป็นปรากฏการณ์
ธรรมดา นะครับ
ครับผมผมนึกว่าคุณจะไม่ตอบให้ผม
เพราะพี่จันมีเงินก้อนหนึ่งไงไม่รู้จะลงอะไรก็เลยมาลงสลากทิ้งไว้
ครับผมต่อให้ต่อเออ ต่อให้เยอะไหม
นะครับผมนะเผื่อแบบฉุกเฉินก็จะได้ออกมาได้อย่างเงี้ย
เยอะเยอะเลย
ครับผม
แล้วก็ไปซื้อทองทิ้งไว้สองแสนอย่างเงี้ย
ช่วงนี้ดูตื้อๆเหมือนกันนะคุยกับผมอะ
นะครับ
รอดูนะฮะเกมนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงครับรวบรวมพลังทั้งหมดไว้ครับ
stream เป็นงานหลักใช่ครับพี่ตันเป็นสตรีมเมอร์ full time ครับผม
ชาร์จชาร์จพลังไว้แล้วก็รอปล่อยทีเดียวเหรอ
ใช่รอปล่อยทีเดียวเลยรอดูว่าเขาจะสามารถทำได้หรือเปล่าจริงผมลุ้นให้มันมีเรื่องราวอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะ
ครับผมก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวคุณไบร์ทก็จะรอไปภาคไฟสุดท้ายทีเดียวเลย
ครับ อาอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น
ครับผมก็เดี๋ยวจะเป็นผมภาคตรงนี้ยาวๆแล้วเดี๋ยวหลังจากสิบนาทีอ่าหลังจาก
ครับ
สิบห้านาทีเนี่ยก็จะเป็นคุณไบร์ท
New Gen X
ภาคคนเดียวยาวๆเลยครับผม
Delta X โอ้โหแล้ว เค โอจี แกดีดขึ้นมาแบบ
ครับผม ก็ตรงนี้ครับ เอ็ม จีโดนไปก่อนครับตัวของบาจูครับ
เยอะมากครับผมนะ ซีซาน่า ซีจีดีจี
ต้องเลือกที่จะถอยออกไปก่อนตรงนี้ครับผม
ครับผมแล้วยังส่งอยู่นะจัดไป
เอาพี่จะรอสิบห้านาทีจริง
นักแข่งมีเงินเดือนไม่มีครับผม
จริงรอจริง
มีครับ มีครับ มีอยู่แล้วล่ะ สังกัดให้อยู่แล้วล่ะครับ
ตรงนี้นะผมบอกเลยเหงาๆนะ
นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น e-sport คำว่า e-sport เนี่ยนักกีฬาต้องมีเงินเดือนอยู่แล้วนะครับ
เหงาๆตรงที่ไม่มีใครตบมุกให้ผมนะ ถ้าจะเล่นแบบอาใครอยากเป็นเศรษฐีอะไรอย่างงี้ก็ยากอะนะ
ครับ
ใครอยากเป็นเศรษฐีอ่ะฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ฟอร์มดีอย่างนี้ต้องเพิ่มเงินเดือนให้นักแข่ง
เฮ้ย
แล้วซีจีดีจีอยู่ในวงครับผมเอาแล้วครับผม
ผมคนเดียวก็ได้เหมือนกันนะจริงๆตอบเอง เออผมว่าผมคนเดียวก็ได้เหมือนกันนะ
ถึงวงจะเล่นยากแต่เรามี
ไปถอดสูตรไป
ครับ
เรามีที่ดีดเรามีสลิงนะ นะครับผมนะจะจะดีดมาแล้วเจอคนหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูครับเดี๋ยวต้องดู
เออตรงนี้นะดูลายเครื่องบินเอ้ดูลายของวงเมื่อสักครู่ครับครับ
นะครับน้องๆในแคนส่งครับแต่แค่ตกรอบนะฮะ
ก็ถือว่า สวยอยู่เหมือนกันนะ
stream เงินเดือนเท่าไหร่ครับก็
ลายก็แปลกอยู่เหมือนกันครับผม ก็จะเป็นลายแบบอ่าลายมังกรอะไรอย่างงี้
ก็เยอะอยู่ครับผมพี่ตันบอกเงินเดือนไม่ได้ครับแต่มันก็มันก็เยอะอยู่พี่ตันทำหลายอย่างพี่ตันทำ
ครับผมลายพาดกรลายเสือเอ้ยอะไรเนี่ย
YouTube ด้วยพี่ตันรับงานสปอนเซอร์ด้วยงานรีวิวด้วยอย่างเงี้ย
ครับผมตรงนี้นะ คือลายเครื่องอาลายของวงกลมที่ออกมาเนี่ยวง
มันก็เลยทำให้แบบมัน
วงกลมที่ออกมาลายของวงที่ออกมาเนี่ยไป
รวมๆกันมันก็เลยได้เยอะ นะครับผม
บนซ้ายเหมือนกันนะและอีธานโดนเก็บไปนั่นเองครับ
ใครอยากทำทำได้นะสตรีมเมอร์อะไรเงี้ยเผื่อมีชื่อเสียงมีอะไรมีงานมีอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็
ปกติมันจะไปออกตรงกลางเลยไม่ก็เฉียงออกขวาตรงนี้ออกซ้ายแล้ว
ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวได้แล้วจบไปสิบสองครับ
ไปละ
เอฟดับเบิลยู
ไปตรงนี้ครับ เอฟ ดับเบิลยู ครับผม
นะครับไม่ได้เยอะมากแต่ก็เยอะพอที่จะแบบจะส่งให้คุณพ่อคุณแม่ได้
จบไปเป็นตำแหน่งที่สิบสองครับวันนี้ ดับเบิลยูถือว่าทำผลงานนี้ลำบากจริงๆนะ
สุดจะทนคนอย่างเธอครับผม
อ่าใช้จ่ายชีวิตประจำวันนะครับผมนะแล้วก็เก็บ
ไม่เจอ EVOS ก็ต้องมาเจอ
ก็เหลือ
เอ็ม เอส
นะครับ
โอ้
แต่ไม่ได้เยอะขนาดแบบเวอร์วังขนาดนั้นนะแต่ก็เหลือเก็บอยู่ครับเหลือเก็บสักนิดสักหน่อยอยู่นะครับ
ชะตากรรมเอฟ ดับเบิลยู ผมแนะนำตรงนี้ครับให้ไปทำบุญเข้าวัดหลังจากแข่งอ่า จบวันนี้ไป แล้วอาทิตย์หน้าค่อยมาว่ากันใหม่เอฟ
แต่ไม่ได้เยอะมาก
ดับเบิลยู
สำหรับ ซีจี
ครับ
จี จี ครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ยังไม่สามารถคว้าบูย่าได้ฮะเต็มที่ก็อยู่ในอันดับสองฮะที่เป็นรองจากอีโวในเกมนั้นครับ
พี่ดันไม่ได้ลงพี่ดันเล่นในมือถือไม่เก่งครับ นักแข่งได้เงินเดือนครับได้เงินเดือน
ครับผมอย่าใช้คำว่าไม่มีอ่าอย่างความบูย่าได้เลยนะ
นะครับ ทุกคนนึกสภาพนะ
บอกให้ EVOS เลิกแข่ง
รายการนี้เงินรางวัลห้าล้านนะครับผม
ทำไมอ่ะ
ให้คนอื่นจะได้ได้กันบ้างไง
ที่หนึ่งได้สองล้านอ่ะ
ต้องเรียกว่าต้องล้มเขาคุณเรามี
นะครับนักแข่งในทีมมีกี่คน
เออ
เป้าหมายเรามีกำแพงเราต้องล้มเขาครับ
นะครับหนึ่งทีมอ่ะกลมๆไปสักห้าคนนะครับนักแข่งนะผมสองล้านหารห้าไป
โอ้กำแพงนี่ โอ้โหยิ่งกว่าไวเบเนียมอีกนะ
เป็นกำแพงที่หนาแน่นมากๆครับดูฮะตรงนี้ครับวงแรกนี่ถูกบีบเข้ามาแล้วครับ
นะครับอันนี้คือไม่รวมแบบ ไม่รวมแบบที่จะให้แบบสังกัดหรือว่าแบ่งนั่นนู่นนี่นะ
คือกำแพงอันเดียวมันก็ล้มยากแล้วไงอันนี้สองชั้นมี
นะครับอย่างน้อยอ่ะ ถ้าหารห้าได้สี่แสนคนละสี่แสนบาท
เค โอจี
อย่างที่พี่เมฆบอกเลยครับคือมันมีกำแพงที่ต้องผ่านคือสองกำแพงคือเค
ต่อรายการหนึ่งนะครับ อาจจะโดนตัดโดนภาษีโดนนั่นโดนนี่ไปเหลือสักประมาณสองแสนสามแสนเนี่ย
โอ จี กับ อีโวตอนนี้ ไม่ว่าทีมไหนไปเจอเขาทั้งสองทีมเนี่ยมันมีโอกาสโดนยิงหายเกือบทั้งตี้หมดนะครับ
สามแสนก็ ก็คุ้มไหมล่ะ นะครับผมนะต่อการแข่งอ่ะถ้าแชมป์อ่ะ
แล้วอีโวเนี่ยกลายว่าตอนนี้เดินไปเจอใครปะทะใครเนี่ยหลายๆคนเลือกที่จะไม่ปะทะด้วยด้วย
นะครับ สามแสนต่อรายการเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่ายังไงล่ะครับ
พอขึ้นมาชื่อน็อกดาวน์เท่านั้นแหละกำลังกำหมัดเลยใครยิงเพื่อนผมน็อก
เนี่ย สามแสนบางคนทำงานเป็นปีสองปีเลยนะจะบอกก่อนกว่าจะมีตังค์เก็บอ่ะนี่นักแข่งแข่ง
สรุปปล่อยเพื่อนตายไปคนหนึ่ง ที่เหลืออีกสามคนหนีไป
ต้องมีสักทีมคือเอฟ
สองเดือนอย่างเงี้ย
ดับเบิลยู จริงๆก็เป็นทีมที่กล้าสู้เขาหลายๆครั้งก็เจอเขาเนี่ยก็พยายามจะตัดเขากดเขาให้ได้
เดือนหนึ่งเงี้ยบางรายการ นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นอาชีพที่แบบ
ก็อย่างที่บอกแหละว่า เอฟ ดับเบิลยู ก็เขาบอกว่าถ้าเห็นชื่อก็จะถอยนานนะครับผม
นั่นแหละมันไม่ใช่ใครก็ได้ไงแต่มันต้องเก่งหน่อยแล้วตรงนี้ผมนะเค
ตัวของมาเซนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่สามารถทำงานในแมตช์ที่ทะเลทรายได้ดีบ่อยๆแล้ว
โอ จีโอซาก้าเจ็ดสิบเจ็ดกำลังจะมาหลอย CGGG ครับ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่าครับและตรงนี้มีประเด็นครับผมนะกดโครโนเรายิงแล้วครับอาครับผมนะต้องถอนมาก่อนครับเพราะว่าเหลือคนเดียวครับ
ซีจี เจอแบบนี้โอซาก้าเจ็ดสิบเจ็ดกลางโคโนโฟใช่ไหมฮะ การได้ไวมากแล้วตัวเองขยับเข้ามาเล่นบริเวณล่างเขาตรงนี้ก่อนเลยครับเราได้มุมที่ดีด้วยกลางไอ้วอลไว้สองชั้นตรงนี้เพราะทางด้านของวองก้ากำลังเคาะอยู่ชั้นแรกกำลังจะพังครับ
แล้วยังไงครับผมนะตรงนี้ CGGG แล้วสวนโมโม่ได้เหมือนกันครับผม เอาครับแล้วเค โอ จีมาครับผมนะเราเจอกับเค
เหลือชั้นสองที่กำลังตั้งตระหง่านอยู่แล้วเพื่อนร่วมทีมกำลังรอเข้ามาชาร์จเรื่อยๆโอซาก้าเจ็ดสิบเจ็ด
โอ จี ครับคุณผู้ชมครับ ได้เวลาแก้แค้นหรือจะเป็นทางด้านของเค โอ จีที่ย้ำแค้นได้ครับแล้วแพทแมนมาตรงด้านหลังแล้วแพทแมนโดนลุมครับ
แจ้งตำแหน่งให้กับเพื่อนๆรู้แล้วครับแล้วระเบิดมาแล้วโอซาก้า
ไม่ลงแหล่งครับตรงนี้ยังไม่ลงแหล่งครับ
ต้องเคลียร์แพทแมนให้ลงก่อนครับแล้วแพทแมนตรงนี้แพ
ยังไม่ถึงอะแพทแมนเข้าไป
แพทแมนกำลังไปลงครับ
ทแมนยื้อได้ครับต้องรีบเคลียร์แล้วแพทแมนน็อกเราได้ไงวะเนี่ยเราโดนสวนคือจากดีมบูครับ
รัวนัวอยู่นั้นฮะเล่นแล้วแพทแมนสามารถเทรดฮาร์ดี้ได้ด้วยครับโดนลุมขนาดนั้นดีบูเก็บทางด้านแพทแมนตรงนี้มาไม่รู้ว่า ซี จี จี จะโฟกัสที่การเก็บคิวก่อนหรือเปล่าเพราะฮาร์ดี้โดนเราลงไปก่อนครับตัวโมโม่ขยับขึ้นมาเล่นทางด้านบนเขาแบบนี้หมูหวานเข้าไปชาร์จเร็วเลยแล้ววงการได้หมูหวานมาเจลเอ็กไปเก็บทางด้านวอก้ามาได้น่าจะชุบเพื่อนได้ทันครับ
โอ้โหเหมือนเราจะเคลียร์ช้าไปหน่อยครับผม เราดึงขึ้นมาก่อนแล้วผมนะตรงนี้ยังไงเราดีครับผมวองก้าน็อกคือแต่วองก้าโดน trade จากเจ แอล เอ็กซ์ เหมือนกันครับ เอาครับผมเราต้องรีบเคลียร์ครับเราดึงมาได้ครับผมนะตอนนี้เป็นสามต่อสามครับ
สองคนอยู่ตรงนั้นเอาหมูหวานขึ้นมาก่อนแพทแมน แพทแมนรอไว้ก่อนแล้วตรงนี้เจลเอ็กไปเก็บบอลก้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับ
เหมือนเราจะเคลียร์ช้าไปหน่อยครับโมโม่สไน
ได้เสียไปหนึ่งครับ ซีจี ตรงนี้ครับ
โมโม่กับ sniper ของเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ตัด
โอ้โห เราสามคนเราเคลียร์แพทแมนค่อนข้างช้าครับ
ทางด้านของ sniper ได้ดีแล้วเกินครับไม่ว่าจะเป็นการสลับ scope แล้วเป็นหนึ่งคนที่ได้ double sniper บ่อยด้วยดีบูออม
เขาเคลียร์เราแป๊บเดียวครับผมนะเราดีมูได้คิวฮะ
ดีบูหลบทางด้านของดีบูตามไปเก็บทางด้านแพทแมนมาได้ตรงนี้
โอ้แพทแมนล่วงลงไปแล้วครับตรงนี้ครับผม
เราเคลียร์ช้าไปหน่อยครับคุณผู้ชมครับ
เสียไปคนละ kill แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าแพทแมนก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ เค โอ จี สามารถเข้าไปชาร์จตรงนี้ได้ครับ
ใช่ครับผม
แล้วระเบิดระเบิด
ระเบิด แฟดเท่านั้นแฟดเท่านั้น
ระเบิด ดีมบูไอวอลพังระเบิดจากหมู่หวานลอยมาระเบิดอีกหนึ่งรอบแล้วตรงนี้โอซาก้าเจ็ดสิบเจ็ดวิ่งฮะ
โอ้โห โอ้แล้วมาตรงนี้ครับดีมบูโดนชาร์จครับผมนะเหมือนจะโคบเลยโมโม่แล้วเจ
ดีมบูวิ่งแล้วเข้าไปชาร์จแบบนี้ดีมบูยังสวนกลับมาได้แต่ว่ามันมีคนที่ยิงสวนอยู่นะโมโม่เจเอต้องเดาทางด้านดีมบูไม่ได้แล้วเพราะดีมบูไปวิ่งจากระเบิดฝั่งของโอซาก้าเจ็ดสิบเจ็ดครับแล้วหน้าหมูหวานตามเข้ามารอเก็บฮาร์ดี้คนเดียวฮาร์ดี้คนเดียวแล้วเหลือทางด้านโมโม่อยู่ทางด้านล่างครับโมโม่เปลี่ยนปืนไปนะปืนกลเข้ามารอยิงนี้ว่าหมูหวานตามเข้าไปชาร์จอ้อมขวา
แอลเอ็กซ์ น้องดีมบูนี่ครับ โอ้โห แล้วนี่ครับฮาร์ดี้โดนครับเหลือคนเดียวเลยครับโมโม่ เขาเคลียร์เราเร็วแต่เราเคลียร์เขาช้าครับแล้วเรียบร้อยครับ
อ้อมขวาแล้วก็โดดใส่ตรงนี้เก็บไปที่เรียบร้อยซีจีจบอันดับที่สิบเอ็ดไป เค โอ จี เสียหนึ่งคนเพื่อได้สี่ kill ตรงนี้
ผมพูดจริงนะ
ครับ
จังหวะโอซาก้าฉะขึ้นมาช็อตแรกนะผมสะดุ้ง ผมสะดุ้งตามเหมือนกัน
เราเคลียร์แพทแมนช้ามากครับผมสามคนลุมแพทแมนคนหนึ่งอ่ะไม่ตายสักทีเว้ย
ผมยังดูตรงนี้เนี่ย ผมสะดุ้งเลยช็อตนั้น โอ้คนบ้าอะไรขึ้นไปปุ๊บเจอปุ๊บโอ้โหไม่ได้ลกลากครับผมกลางโคโนแล้วถอยมาได้นน
นะครับแล้ววองก้าเรายืนอยู่คนเดียวครับผมนะเรายิงน็อกได้ก่อนแต่เขามีเจ
ผมต้องบอกเลยว่าโอซาก้าช็อตนั้นนี่ก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ
แอลเอ็กซ์ช่วย trade ครับ
กลางไวมากแล้วแกหลบมาหามุมที่ได้เปรียบเลยครับคือแกเห็นพื้นที่ฝั่งตรงข้ามแล้วคนก็กลาง
นะครับผมนะเราพลาดตรงเราเคลียร์ช้าถ้าเราเคลียร์เร็วกว่านั้น
ice wall ไปซ้อนกันสองชั้นขึ้นเข้ามา
เราสามารถโฮเข้าไปที่แบบจะไปช่วยวองก้าได้
แพทแมนก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ตามเข้าไปเล่นตรงนั้นแล้วทำได้ดีนะ
มันจะไม่เป็นแบบนี้ครับ เราเคลียร์ช้ามาก
เข้าไปกลัวนัวลุมกันสามสี่คนยังจะ trade ได้ฮาร์ดี้ล้มตามมาด้วยได้
นะครับในขณะที่เขาสองคนเขาเคลียร์เราได้แป๊บเดียว
คือถ้าโอซาก้ากลางโคโนช็อตนั้นไม่ทันนะผมบอกเลย
เราสามคนฮะ
โอ้โห
นะผมนะนี่คือชัดเจนครับผมนะจังหวะการยิงครับผมนะ
เกมเปลี่ยนแน่นอนครับเพราะว่าแพทแมนไปหนึ่งคิวแล้วถ้าเสียโอซาก้าไปอีกหนึ่งด้วยเนี่ยเท่ากับว่าเค
เขายิงเร็วกว่าเราเยอะมากนะครับผมนะ
โอจีเนี่ยโอ้บรรลัยแน่นอน
โอ้โหเสียดายครับทั้งที่เราเปิดได้ก่อน
สกอร์มารอรับพวกเขาอยู่แล้วนะครับในจังหวะ
เราควรที่จะได้ได้ก่อนแท้ๆครับ
เหลือทีมตรงนี้ครับจบไปสิบสองสิบเอ็ดทีมคุณแล้วนี่
นะครับผมนะเหมือนจะแบบ
New Gen X ครับทีมที่อยู่อันดับ ยี่สิบในตารางคะแนนรวมฮะวันนี้พวกเขาได้โอกาสลงมาเก็บคะแนนแต่ดูเหมือนว่าจะยังไม่ไม่ได้ดั่งใจพวกเขาเท่าไหร่
เสียดายเสียดายครับ เหมือนจะพลาดตรงนี้ครับพลาดจังหวะ
ยังไม่ปังปุริเย่เท่าไหร่
แต่ว่าคะแนนรวมที่พวกเขาเก็บได้เนี่ยก็เยอะพอสมควรนะ
นิดนึงครับผมนะ มันทำให้แบบ พลาดเลยครับเพราะว่า
ระเบิดเข้ามาลงแหล่งตรงนี้ก่อนครับผมแล้วมาโจ้
แพทแมนครับผมนะเป็นคนที่ยื้อทำให้บองก้าเราน็
โจ้ไหนครับผม
วันนี้ New Gen X เก็บไป
อกไงฮะ
ยี่สิบแปด คะแนน
นะครับ มันเลยไม่มีใครไปช่วยบองก้าเนาะแต่บองก้าก็ถือว่า
แต่ไม่รู้ว่าจะโดนทางด้านอีโวตเก็บหรือเปล่าโจนัสตามมาเก็บ
นี่ไง
น็อกได้หนึ่งฮะวันสรุปว่าวันนี้บองก้าไม่มีคิวแล้ว
ซามูเอลเข้าไปตรงนี้ฮะทางด้านแรมซี่ไปสวนกลับมาได้แต่ว่า ภาพการชุลมุนที่อยู่ด้วยกันทางด้านแคปเปอร์ตามเข้ามาได้นี่คือโคโนชาวบ้านชาวช่องครับ
เอาไปเล่นไป โอ้โหเซ็งเลยว่ะ
ตามมาแคปเปอร์เก็บทางด้านชัยสี่ไปชัยสี่ก่อนหน้านี้ไปเททางด้านแรมซี่มาแล้วเข้ามาแบบนี้ทางด้านแคปเปอร์ทำได้ดีเหลือเกินไอวอลที่การตรงนี้ไม่ใช่ของเขาแต่ว่าเป็นของศัตรูตัวนั้นแคปเปอร์ค่อยๆเคลียร์ไปแล้วไอวอลมันหนาแน่นแต่ยังเคลียร์เข้าไปได้จะกดรูเข้าไปตรงนี้แต่ว่าต้องเปลี่ยน
ไม่ได้ดูต่อครับ ครับผม
magazine ก่อนตามเข้าไปเก็บกำลังจะยิงราชันลบแต่ว่าก็ปอมหกเก้าตามไปเก็บทางด้านแคปเปอร์ตรงนี้แคปเปอร์โดนเคลียร์ไปไอเทเกอร์ตามมาเก็บแรมซี่เจ็ดสิบเจ็ดไปอีกหนึ่งคนออเรดี้คานอยู่นิ่งๆตรงนี้กับปอมรอ support แต่ทางด้านนอกมีออเรดี้โดนชุบขึ้นมาแล้วด้วยครับ
ผมบอกเลยว่าตรงนี้นะข้างใน เอ็น จี เอ็กซ์ นี่น่าสงสารที่สุดแล้วครับผมรับข้างในไม่พอรับข้างนอกอีกตรงนี้ครับโอ้โหแล้วเข้าไปตรงนี้นะ
support อย่าเพิ่งไปไหนนะครับอีกเกมนี้จบเดี๋ยวพี่ต้นจะจัดกิจกรรม sub นะฮะ
แล้วต้นขาอันดับสี่ครับแล้ววันนี้จริงๆ
วันนี้เป็น support ครับผมนะเดี๋ยวพี่ต้นจะจัดกิจกรรมให้ครับผมนะหลังจากจบการแข่งนะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับรอเล่นกิจกรรมกันก่อนนะ
New Gen X ทำอันดับได้เป็นอันดับสามนะก่อนจะเริ่มเกมนี้ตารางของวันนะ คือเก็บไปยี่สิบแปดคะแนนแล้ว Danger Zone เด้งขึ้นมาแบบนี้หลบเข้าหลังคากันก่อนครับทุกคน
รอลุ้นเสื้อ รอลุ้นแมสกันก่อนนะครับ
โอ้โหสีแดงที่มันลุกขึ้นมาตรงนี้ครับ
สู้ครับผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อ่า
บังคับไม่ต้องหนีแล้วครับผม พี ซี นี่ก็ไม่กล้าที่จะใส่นัวตรงนี้เพิ่มเติมเท่าไหร่ครับ
นิดเดียวนิดเดียวจริงครับ
เอ็ม จียิงกับเซเวียอยู่เซเวียคนยังครบตรงนี้นินจากระโดดมาใช้ทางด้านชูริเคนปาดคอไปนินจาเข้ามาเก็บทางด้านออสการ์ไปได้ครับนินจาไปยิงกระปอมต่อเนื่องด้วยจากจังหวะเมื่อสักครู่ราชันไปเก็บนินจาเพิ่มมา
ต้องต้องทำการบ้านใหม่แหละทุกคนจังหวะเนี่ยแล้วก็น่าจะเห็นได้ชัดแล้วสำหรับความผิดพลาดนะ ถ้าเกิดว่าเขาแบบมีโอกาสได้ไปแบบไปย้อนดูอะไรเงี้ยก็น่าจะรู้ความผิดพลาดของตัวเองแล้วเราคิดว่า
แม็กซิมัสอยู่ข้างในเล่นต่อไม่ได้ครับช็อตตรงนี้ครับ
นะครับ เพราะว่าเคลียร์ช้าช้ามาก นะครับช้ามากๆเลย
โอ
เสียดายตรง้นี้
โหแล้วอีโวครับยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยยังไม่ได้ไปไหนเลย
โอซาก้าเจอซาบอสและคอเข้าไปแบบนั้นซาบอสหลบเลยครับ
อันนี้เกมสุดท้ายของวันแล้วครับ
โอซาก้ากลางโคโนมารอเล่น
เปื่อยเลยตอนเนี้ย
ระเบิดไม่มีเหลือแล้วด้วยครับโอซาก้าครับถ้ามีก็น่าจะลงแหล่งแล้วตรงนี้
เปื่อยเลยที่หนึ่งได้อะไรครับซับเหรอที่หนึ่งเลยเสื้อกับแมสไง แล้วไกลนะครับผมนะน็อกเลสโซนฮะ
ระเบิดใช้ไปหมดแล้วโคโนหมดแบบนี้แล้วแกยังกล้าที่จะยืนค้ำดูตำแหน่งให้เพื่อนครับคือมั่นใจว่าไงซาบอสกับรีบอลตรงนั้นน่าจะยิงไม่ถึงเขาแน่นอนนะ
โอ้แล้วตรงนี้แยกโซนกันชัดเจนเลยครับ
โอ้เหงาเลยว่ะเกมเนี้ย แหมเลิกคึกเลยทีเนี้ย
เซเวียไม่สวนตัวของ พี ซี มาบ้างเล็กน้อยด้วยครับ
อย่างน้อยเราที่ห้าครับอย่างน้อยเราที่ห้านะครับผมนะ
คือมันเป็นจุดที่พอยืนบนหลังคาแล้วมันก็ยิงกันถึงหมดแล้วฮะเมื่อสักครู่เจอเอ็กอ้อไปเล็กๆด้วยครับพยายามจะมาเก็บ
คะแนนอาจจะแบบไม่เท่าอันดับสามอันดับสี่นะ
เอ็ม จี
อาจจะห่างกันอยู่ประมาณสามสิบยี่สิบสามสิบว่าไงครับ
ตอนนี้นี่ดูจะเงียบๆแล้วครับหลายๆทีมตรงนี้ครับ
ลงแล้วเหรอ เหรอ
รอดูวงนะครับเรายังไม่ได้เห็นวงในวงที่สามเลยนะครับ
สองชั่วโมงเหรอ คอยดูนะ
แล้วฉีกออกตัวของ เค โอจี
เอา
กับตัวของ
หนูถามแล้วทำไมบีไม่บอกหนูล่ะ
เอ็มจีไปด้วยครับ
คอยดูนะอย่ามาร้องไห้ที่หลังนะ
เอาแล้วครับขอบวงนี้ตี้เบอร์สิบเอ็ดอยู่นะส้มๆไกลๆตรงนู้นไกลๆนะ
อืม
เขาเตือนบีหลายรอบมากเลยนะ
เพื่อนนะ
สูดลมหายใจมาก่อน เอ็ม จี น่าจะต้องย้าย position เลยครับขอดูภาพวงหน่อยนะ
มีอะไรต้องทำครับ บอกมาสิ
ล้างรถ
มีทีมเบอร์สิบเอ็ดที่ไปเกาะขอบวงอยู่แต่ว่า
ล้างรถพรุ่งนี้ก็ได้ปะ
วงที่สามเนี่ย
ล้าง
จะล้างตอนนี้สามสี่ทุ่มเนี่ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอฮะมันกำลังจะบีบครับเราจะได้ดูภาพวงใหญ่กันว่าวงต่อไปเนี่ยเป็นยังไงเพราะวงต่อไปสำคัญมาก
ล้างรถสี่ทุ่มเนี่ยนะ
เซเวียนะ
เก้าทีมที่เหลืออยู่จนเข้าวงที่สี่
ดุสิ
ใช่
อืม
ไม่รู้จักรับผิดชอบงาน
แต่ว่ายิงกันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะในเกมนี้
ครับ
เอาก็พี่มิกบอก
ถ้าเทียบกับว่าก่อนหน้านี้ในแผนที่ทะเลทราย
เราอย่ามาเสียใจที่หลังนะครับ
ยังไงรบกวนทีมงานนี้ขอขอดูวงหน่อยครับ
เขาพูดแล้วนะ
ขอดูวงหน่อยฮะ
ผมตรงนี้
เขาพูดไม่ใช่แค่รอบเดียวนะครับที่รัก
ตอนนี้ครับ
หลายรอบนะ
ปืบปืบได้ไหมอ่ะได้วงตรงนี้ก่อนแล้ววงมรณะแม็กซิ
อย่าให้มาร้องไห้ทีหลัง
นี่ไง
มัสตามไปเก็บทางหน้าของบาจูกมาบาจูกแล้วดาวเข้าไปในจังหวะที่ทางหน้าของตี้เอ็มจีเนี่ยเบอร์ห้าจะเข้ามาเล่นครับแต่ว่าโดนตี้เบอร์สิบเอ็ดดักอยู่ครับตี้เบอร์สิบเอ็ดคือทางหน้าของเซเวียแม็กซิมัสรอยิงเล่นอยู่นี้ทางหน้าของนินจารอจังหวะที่เข้าไปแล้วปาระเบิดนำร่องไปก่อนจาวิไปเก็บสาคูเองมาได้ด้วยครับแต่คิวฟรีตรงนี้
เข้าใจไหม เป็นไรพี่อ่า พี่ตันดุพี่โมครับพี่โมไม่ค่อยตั้งใจทำงานเท่าไหร่
แล้วแม็กซิมัสก็ยังค้ำได้ดีครับเซเวียเสียออสการ์แค่คนเดียวเท่านั้นครับ
เฮ้ยเฮ้ยดูดิครับพี่ตัน พี่ตันกลัวเมียใครบอกว่าพี่ตันกลัวเมียนะฮะ
จัสตินเล่นกับเดลต้าเอ็กอยู่แต่ดูภาพตรงหน้าก่อนเพราะวงมันบีบเข้ามาแล้วทีมที่เสียเปรียบคือ
เข้าใจใหม่ด้วยนะครับ
เอ็ม จี เอ็ม จีใส่จังหวะนี้แต่ว่าจบอันดับเก้าไปครับเป็นกระปอมที่ขโมย score kill ไปด้วย
นะครับผม ใจเย็นพี่ตันพี่ตันไม่ได้อะไร พี่โมแค่แบบ ขี้เกียจพี่โมเป็นคนขี้เกียจไง
eliminate ออกไปตรงนี้ครับ วงที่มันไล่หลังมาตรงนั้น
นั่นเลยต้องดุครับ
แล้วคนที่ค้ำหน้าตรงนั้นไม่สามารถเข้าวงได้ครับเอ็มจีครับยังไงก็ต้องมอบไปครับ
พี่ตันไม่กลัวเมียไม่ธรรมดาธรรมดามันก็รู้ๆกันอยู่ครับทุกคน
วงตรงนี้นี่เหมือนจะบีบออก ซ้ายของ Refinery นะ ถ้าอย่างนี้ครับ
พี่ตันดุ
วงมันบีบไปอยู่เหนือนะรีฟานารีครับอย่างที่คุณต้าบอกตรงนี้แมนบูกอสขยับตัวเองลงมาก่อนครับไม่เสีย
มันต้องดุมันต้องดุครับผมเรื่องการทำงานมันต้องดุครับ เรื่องอื่นค่อยว่ากันเรื่องนี้ต้องดุนะครับเรื่องการงานพี่ตันค่อนข้างซีเรียส
เลือดไม่เสียอะไรจากการลงมาแต่ว่าเสียจากการโดนยิงครับเดี๋ยวเต้ตัวนี้นะคาราเมลไปด้วยเก็บจำไปเองมาได้จบอันดับที่แปดนะครับเดี๋ยวเต้เอก
นิดนึง
เอาแล้วครับ มีคนกระโจนเข้ามาแล้วด้วยครับตรงนี้ครับ
อ่ะมาว่ากันต่อครับผมนะเจ็ดทีมตรงนี้ครับ
ด้านบนครับไปแล้วตรงนี้คนที่กระโจนมาครับไม่ใช่คนใครคนอื่นไกลเลยอีโวตอีกแล้วครับ
CGGG ตอนนี้เอ้ยไม่ใช่ CGGG จบไปแล้ว
แล้วจัสตินเข้ามาเล่นแล้วอีโวตเข้ามาหล่นมาแบบนี้จะเล็งยังไงให้มันเข้า control เพื่อนครับนั่นเอาโจนาเข้าไปเก็บทางด้าน
เราโดดมาตรงนี้ครับผมนะสำหรับ อี โวอีสปอร์ตครับผมนะยิงหลังทางด้านของเอ็มเอส ครับ แล้วเจาะยับยับเคาะยับยับตรงนี้ครับผมอีโวจะเหลือครบสี่คน
เจ แอลเอ็กซ์เจ็ดสิบเจ็ดน็อกดาวน์ลงไปแล้วแล้วยิงค้ำสองฝั่งด้วยฝั่งหนึ่ง เอ็ม เอสฝั่งหนึ่ง
มีลุ้นสี่แชมป์แล้วแกโดดมาเพื่อเอา
เคจีอีโวตไม่หวั่นเลยครับตอนนี้
position ครับ
โอ้กระจายกันเล่นเลยครับอีโวตแล้วก็มีที่กำบังด้วยครับบังเกอร์ตรงนี้ครับ
นี่คือการ move ของทางด้านของอีโวอีสปอร์ตแกโดดมาเพราะจะเอาวงครับผม
แล้วดูมุมดีๆนะคุณครับข้างหลังอีโวตเคลียร์ครับไม่มีใครเลย
ลุ้นสี่แชมป์นะครับผม ต้องดูฮะ
ดูซ้ายขวาหน้าพอครับ แล้วใส่กันตรงนี้ครับเดอะกอสตัดไปได้อีกหนึ่งครับ
แล้วตรงนี้ครับผมนะคาราเมลฮะเจ็ดทีมสุดท้ายครับ
แล้วคาราเมลไปน็อกดาวน์ลงมาแต่ว่าทางด้านทีมคาราเมลเองเนี่ยเค
ล็อก โดนน็อกอีกหนึ่งคนครับผมแล้ว trade มาได้หนึ่งคนเหมือนกันครับ
อาร์เอ็มเนี่ยยังมีที่สี่อยู่ครับคอมมอนเบสตามไปเก็บโรบินตรงนี้ได้ทางด้านหลุยทูตามไปน็อกทางด้านคอมมอนเบสซ้ำมาอีกรอบโอเอซิสไปเก็บทางด้านแมนบูกอฟมา
เหลือคนสุดท้ายเป็นเดอะก็อตครับผมนะโอเอซิสคนสุดท้ายเหมือนกันครับผมนะสำหรับเจแซครับ
steal kill มาแล้วอีโวตเหลืออยู่ครบทั้งปีครับสิบเก้าคนตรงนี้ครับวงที่สี่
เจ็ดทีมครับผมนะตีเศษค่อนข้างเยอะแล้วซ้ายเข้ามาขวาก็ยิงครับผมนะอีโวอีสปอร์ตซ้ายเหมือนเนียนๆอยู่หนึ่งคนครับผมนะตรงไอวอลครับผมแล้วจบไปครับเคลซีจบอันดับที่เจ็ดครับ
ไม่มีการหยุดยิงกันแล้วครับพอมาวงนี้มันเจอกันทุกๆทีมเลยแล้วมีคนเล่นอย่างนั้นเคลซีจบอันดับเจ็ดไปเป็นทางด้านใช้สีที่ตามไปเก็บมาแล้วอีโวต
แล้วจบต่อครับผมนะสำหรับเจอซ่าคิวจบอันดับที่หกครับผม
ไปเก็บทางด้านคาราเมลมาไปเก็บกระปอมมาฮะ แล้วทางด้านจาวิตามมาเก็บเดโก้คาราเมลคาราเมลจบอันดับห้าไปน่าจะเป็นไมเซฟประทะอีโวหรือเปล่าเด็กเกตตรงนี้ไปตัดทางด้านพีซีออเรดี้แล้วทางด้านเดเกตตามไปเก็บพีซีออเรดี้มาเก็บไปแล้วห้า
ทางด้านของคาราเมลจบอันดับที่ห้าครับผมนะแล้วก็อีกหนึ่งทีมครับ จะมีใครจบตามหรือเปล่าครับผมแล้วแบ็กซิวัตอีมิเนตวงไปครับสำหรับเซเวียสปอร์ตครับ
kill ตรงนี้อีโว
คุณผมบอกเลยว่า
สี่ทีมสุดท้ายอีโวตลุ้นสี่แชมป์ครับ
มีโอกาสนะในการที่จะคว้าสี่บูย่า
สี่แชมป์ประวัติศาสตร์ชาติอีโวตอีสปอร์ตครับผม
เหลือสี่ทีมสิบเอ็ดคนครับแล้วสี่ในสิบเอ็ดคนนั่นคืออีโวตฮะแล้วหลังเคลียร์มากคุณหน้าก็เคลียร์
แต่แกไม่ได้อยู่ในวงนะครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าตอนนี้อีโวตจะขยับเข้าวงคือทำได้เลยไม่ต้องรอใครมาตัดวิโจนาไปเก็บใช้สี่ด้วย
แล้วอีโวตน็อกชัยสี่มีเกี้ยวผมแล้วแล้วนี่ฮะโจนะเก็บงานเรียบร้อยครับ
เขาขออีกสามคิวเท่านั้นถ้าคว้าถ้าคว้าบูย่าได้ต้องมีขั้นต่ำแปดและหนึ่งร้อยครับ
โอ้โหถ้าพูดถึงเรื่องคนอีโวตได้เปรียบเรื่องคนที่สุดครับจาวิทน็อกครับผมเป็นทางด้านของเอ็กแฮกเกอร์นะครับเหลือปอนก้อนคนสุดท้ายครับแล้ววงมาบีบไล่หลังตอน
ได้เพิ่มมาแล้วนะเอ็มเอส ตรงนี้ไปเล่นกับทางด้านเซเวียเซเวียมีทางด้านไอวอลหยุดก่อนครับกลางไอวอลแล้วไปชุบเพื่อนก่อน
ขอต่อเนื่องมาตรงนี้ครับเอ็ม
นี้ไม่มีใครอยู่ในวงครับผมนะเอ็ม
เอส ครับ
เอส ก็ไม่ได้อยู่ในวงนะฮะ
เอ็ม เอส ครับอยากได้ด้านขวาเหลือเกินครับ
ต้องดูครับผมนะและน็อกดาวน์ไปครับผมนะเพโซนครับแอ็กแฮกเกอร์ผมนะโจนะได้
จำนวนคนตรงนี้ครับไอ้เกอร์เพโซนไปแล้วโจนะได้ตัวจัสตินไปอีกหนึ่งครับ
คือไม่เห็นทางด้านของทีมอีโวล้มเลยครับ
จัสตินอย่างนี้ สี่แชมป์ประวัติศาสตร์ชาติต้องจารึกอีโวตอีสปอร์ตแล้วครับ
ตอนนี้สิ่งที่เห็นอย่างเดียวคืออีโวล้มเขาแล้วอีโวเจ้านาไปขโมยคิวปอนก๊อฟมาด้วยเอาเด็ จบไปฮะตอนนี้เหลือเอ็ม
สี่แชมป์
เอส กับทางด้านอีโวตดูครับสามจอที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนทางด้านเอ็ม
สี่แชมป์ โอ้
เอส โดนเข้าไปแบบนี้ทางด้านจาวินน็อกดาวน์ลงไปทางด้านเจเกตตามไปรูดมาเก็บทางด้านจาวินไปได้ทางด้านเจ็ดหกตามเก็บทางด้านซี่ไมเซ็ตจบอันดับสามไปฮะเพนซิลจบอันดับสองแล้วอีโวตทำได้จริงๆครับ
โห คุณผู้ชมครับสามทีมตรงนี้หกคนสุดท้ายอีโวตแชมป์ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
จบอันดับหนึ่งในวันนี้คว้าสี่แชมป์ครับนี่คือสิ่งที่พวกเขาตั้งหน้าตั้งตารอหมายมั่นปั้นมือรอมาตลอดและอีโวตในเกมนี้ไม่มีจุดผิดพลาดเลยฮะ
โอ้โห
โทษนะ
ทุกระเบียบนิ้วไว้
ก็มาพูดถึงจังหวะ CGGG นิดนึงครับผมนะจังหวะ CGGG เนี่ยเราได้เปรียบเพราะว่าเราอยู่ high ground นะครับผมนะเราอยู่จุดบนสุดซึ่งโอซาก้าเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยวิ่งมาแล้วเห็นเราครับผมนะเฮ้ยคนเยอะกว่าเขารีบวิ่งลงมาเลยครับผมนะเขารีบโดดเขามาเลยนะครับแล้วก็ให้เพื่อนโฮขึ้นมาครับผมนะเพื่อจะสอนครับและตรงนั้นครับผมนะทั้งด้านของอีกหนึ่งคนเป็นทางด้านของใครนะ เค โอ จี อ่ะผมจำชื่อไม่ได้นะครับแพทแมน โดดปืนสลิงขึ้นไปแล้วอยู่ตรงกลางซึ่ง CGG อยู่กันสามคน พยายามเคลียร์แบบปุ้งปั้งปุ้งปั้งปุ้งปั้งคือแบบวิ่งวนวิ่งวนแล้วเขาน็อกเราได้ก่อนด้วย แล้วผมนะทำให้แบบจังหวะเราเคลียร์แล้วดีมบูครับผมนะ trade ไปได้ก็จริงแต่วองก้าเราเหลือคนเดียวตรงนั้น นะครับ เค แอล จี เห็นว่าเฮ้ยเพื่อนเสียท่า เค แอล จี รีบซ้อนไปเลยนะครับผมนะ ทำให้จากที่เราได้เปรียบเสียเปรียบสามต่อหนึ่ง นะครับ สามต่อหนึ่งเราเคลียร์เขานานมาก สำหรับ CGGG ครับผมนะในขณะที่สองคนเขาเคลียร์เราแป๊บเดียวไม่ถึงห้าวิเขาเคลียร์วองก้าจบเลยนะครับเราเคลียร์วิ่งวนอยู่งั้นนะเป็นหนังอินเดียอย่างนั้นนะคือช้ามากนะครับผมนะทำให้จังหวะเสียไปหมดครับผมนะแล้วก็เขาโฮขึ้นมาทีนี้เขาได้เปรียบ นะครับผมนะสามหนึ่งนั่นแหละฮะคุณผู้ชมครับก็ อาจจะแบบติดนี่ครับผมจังหวะนี้จังหวะเดียวนะครับสำหรับ CGG ทำให้แบบเกมมันพลิกจากได้เปรียบคือพลิกเลย นะครับผมนะทำให้วอลนั้นเราแพ้และเราได้แค่คะแนนเดียวเท่านั้นสำหรับ CGG ก็อย่างน้อยครับผมนะวันนี้จบอันดับที่ห้าแน่นอนนะครับหมายถึงตารางคะแนนรวมนะจบอันดับที่ห้านะครับผมนะไม่เป็นไรครับไม่ขึ้นที่สี่ไม่ขึ้นที่สามไม่เป็นไรอันดับที่ห้าครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับโอเคอยู่ครับถ้ามองในเรื่องของการเข้ารอบโอเคเข้ารอบแต่ถ้าเกิดว่ามองในเรื่องของฟอร์มรายวันวันนี้แย่พี่นันบอกเลยว่าวันนี้แย่ไม่ถึงมาตรฐานนะครับสำหรับ CGG ก็รอดูตารางคะแนนรวมว่าจะคะแนนเท่าไหร่ นะครับอ่าครับผมนะตารางคะแนนจบมาเรียบร้อยครับผมนะสำหรับสี่เกมวันนี้ครับผมคุณผู้ชมครับจบสี่เกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะอันดับที่หนึ่งครับผมนะ e-vote e-sport ครับผมนะหนึ่งร้อยสามคะแนน โอ้โหสุดยอด น่าจะเป็นทีมแรกที่ได้ร้อยปะ อันดับที่สอง เค แอล จี สี่สิบเอ็ดคะแนนครับถือว่าอยู่ในมาตรฐานครับผมอันดับที่สามเป็น Mindset สามสิบเก้าคะแนนครับผมอันดับสี่เป็น ซี วี Sport ครับผมนะสามสิบคะแนนครับผมอันดับที่ห้าเป็นทางด้านของ New Gen X ยี่สิบเก้าคะแนนครับอันดับที่หกเป็น Delta X ครับผมยี่สิบแปดคะแนนครับอันดับที่เจ็ดเป็น CGGG ยี่สิบหกคะแนนครับ อาจจะไม่ได้อยู่ในมาตรฐานแต่เขาไม่เป็นไรครับก็เกินครึ่ง เกินครึ่งอยู่ครับผมนะเสียดายนะถ้าเกิดว่าไม่พลาดเราอาจจะสามสิบเนี่ยถ้าสามสิบอย่างน้อยเนี่ยเราขึ้นมาอันดับสี่นะ วันนี้ก็ยังถือว่าได้อยู่ครับผมนะที่แปด Pencil แต่ถ้าเกิดว่าเอาฟอร์มสี่สิบคะแนนน่ะไม่ได้เลย นะผมนะเพนซิลอันดับที่แปด ยี่สิบสี่คะแนนครับอันดับที่เก้าเป็นคาราเมลยี่สิบสี่คะแนนครับอันดับที่สิบเป็นเจิดซักคิวยี่สิบสี่คะแนนครับอันดับสิบเอ็ดเป็น เอ็ม จี และบวยของเราวันนี้ เอฟ ดับเบิลยู eSport ครับ ประมาณนี้คุณผู้ชมครับผมนะประมาณนี้สำหรับการ